สวัสดีครั
สวัสดีครับโทมัสครับ
บ ก้องครับ
เราเจอกันทุกวันไม่ต้องแนะนำตัวลงมาใครก็รู้จักว่า
เอามาก้องครับ
อุ้ย โทมัสก้องครับอืม
สู้ไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลงคลิปไปแล้วใน X ตลกมาก
เออยังไง
คือตอนมาแต่งหน้าป้ายอ่ะมันคือมันชื่อกล้องอะอยู่โต๊ะข้างซ้ายแล้วชื่อพี่โทอยู่โต๊ะข้างขวามันเลยเป็นกล้องโทมัส
อืม
แล้วพอพี่โทเห็นพี่โทเดินไปแบบแกะแล้วมาติดสลับกัน
ไม่คือคือพี่อาจจะไม่เอะใจเลยถ้าเกิดว่าน้องก้องอะไม่ไม่ทัก
อ่าเรื่องเดียวที่ยอมไม่ได้
แต่พอน้องก้องทักปั๊บ ใช่ แล้วก้องทักปั๊บผมก็เลยโอเค มันต้องเปลี่ยนสักหน่อยแล้ว
เขาเขารออยู่ไงเขารอจังหวะนี้ไง
อืมใช่น้องก้อง
ขอให้มีเถอะ
น้องก้องอะชอบแกล้งพี่ตลอดเลย
เอากล้องไม่ได้ติดเลยอันเนี้ย
แล้วก็อืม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 
อะไร
อืมอืมอืม
อ่ะ ก็คือจะมีอย่างเงี้ยทุกเสาร์นึกออกไหมเออแฟนๆเริ่มตัดมาไอ้นี่แล้วนะ
อ๋อ
เริ่มตัดมา
moment โดนดุ
อ๋อ moment โดนดุ
moment โดนดุนะพี่โทเป็นทุกเสาร์นะเออ
ครับก็ ช่วงนี้แบบผมเป็น ผู้
เออ
ไม่
แต่พี่โทอะชอบให้โดนแกล้งเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเอง
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เขาถามว่าแบบว่าช่วงนี้แบบน้องก้องทำอะไรน่ารักน่ารักบ้างพี่โทบอกว่าก็ช่วงนี้น้องก้องก็ชอบแกล้งผมนี่ไง
พี่บอกว่าไม่ใช่พี่ยังไม่ได้บอกสิ่งในสิ่งที่พี่ชอบสิ่งที่พี่ชอบแบบช่วงนี้ก็คือตอนที่น้องอ่ะแบบชอบเข้ามาหาพี่แต่ว่าไม่ได้ชอบบอกว่าแบบเออแกล้งอันนั้นแค่แบบเท้าความ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปเปิดไปเปิดดูต้องไปเปิดวิดีโอดู
อันนี้คือการเท้าความนะครับทุกคน
อ่าจริงๆแล้วชอบโดนดุชอบโดนแกล้งมากกว่ากัน
จริงๆไม่ชอบทั้งสองอย่างเลยครับ
แต่ชอบน้องก้องไหม
ถ้าเกิดว่าน้องก้องทำผมก็ไม่ติด
อ่าฮะอ่ะ พี่ออฟเขาพูดแล้วเนอะเขาว่าประกาศไปแล้วเนอะบอยแบนด์เขาก็บอกเลยว่าเขาดูที่น้องๆสัมภาษณ์กันมาก็คือ
อ่า
ไม่เนียนสักคน
ไม่ยกเว้นเราสองคน
ใช่เราเรียนสุดเลย
ใช่
เออ
คือเราสองคนนี่คือไม่หลุดเลย
ใช่ครับจริงๆตอนแรกแบบผมก็อยากจะไปคอมเมนต์ใต้ DEXX นะว่าอุ้ยเมื่อไหร่จะเปิดตัวผม
ไม่ไม่หลุดแต่ว่ามันไม่เนียน
อ๋อไม่เนียน
เออไม่เนียนสักคน
แล้วคนที่ไม่เนียนที่สุดนี่ใครเหรอครับ
เออ
พี่อู๋อะ
เขาไม่บอก
ไม่คือคือคือเห็นว่าตอนสัมภาษณ์อะคือตอนแรกพี่อู๋ยิ้มเลยยิ้มพอถามถึงบอยแบนด์ปุ๊บ
หน้าหน้าตึง
หน้าตึงเลย
หน้าตึงเลย
น่าตึงมาก
ตอนแรกแบบเออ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 บอยแบนด์ดู
อะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่ราบ
ตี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 
เฮ้ยผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ่ะคุณว่าใครที่ราบสุด
ว่าพี่อู๋
โอ้ตีครับ
เออตีตีก็คือแบบเลิกลักเลิกลักเหรอ
ใช่ตีนี่คือไม่เนียนเลยชอบแบบ
แต่จริงๆแล้วเขาแต่จริงๆแล้วคือเขา เปิดตัวยังไม่ครบใช่ไหมยังเหลือ
เหลือพี่โทอยู่เขาเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ยังเหลือผมเป็นตัว secret ครับจริงๆเราจะมี
ใช่พี่โทกับพี่เก่งเหลือสองคน
เป็นดูโอ
ทำอะไรคะ
แต่ว่าช่องเพลงก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งครับ
ดูโอทำอะไรคะร้องเพลงลูกทุ่ง
ร้องเพลงลูกทุ่ง
แล้วเต้นเป็นยังไงเต้น
เต้นเหรอครับไม่เราเน้นเต้นอยู่แล้วเราเป็นสาย dance
อ่าอ่ะเริ่ม
เริ่มเต้นเลยเหรอครับ
เริ่มเต้น
แล้วก็
อะไรก็ไม่เกี่ยว
ไม่สายแดนซ์อะคือได้อยู่แล้วไงสายแดนซ์ที่ต่อไง
ใช่
ใช่แล้วครับถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผม dance นะครับก็
อ๋อ
ใครอยากเห็นผม dance นะครับก็ สามารถไปดูในโซเชียลมีเดียได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอาจจะมีงานอะไรในอนาคตที่แบบผมต้องเต้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่พี่เมื่อวานเมื่อวานนี้พี่สัมภาษณ์พี่ออฟเนาะพี่ออฟบอกหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีโรมันดี
แต่กล้องรู้แล้วว่ากล้องอยู่สีอะไร
เอ้ยจริงเหรอ อันนี้ไม่บอกบอกหน่อยแล้วบอกหน่อย
อย่าอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกอย่า spoil
บอกหน่อย
กล้องอยู่สีชมพูครับ ประมาณยี่สิบสองครับ
อ่ายี่สิบสองสีสีละคนแหละ
สีละคนครับผม
ใช่ครับสี่สี่ละคน
อันนี้เห็นไหมไม่ไม่น่าคุยด้วยนะ หลอกลวงอีกแล้ว
แต่กล้องรู้เลยนะว่ากล้องอยู่สีอะไรจริง
ใช่
ๆอืม
ไม่บอกครับ
ไม่บอกเลยครับ
ไม่บอกไม่บอก
เพราะว่าเราแบบไปจับมาแล้วไง
ใช่แล้ว
อ๋อจริงเหรอจับฉลากแล้วด้วยเหรอ
จับฉลากแล้ว ใช่
เรียกว่าแบบปลายปีก็คือแน่นๆจุกๆเลยนะ
โอ้โหปลายปีคือมีอีเวนต์ในบ้านแน่นจุกๆเลยครับผมรอติดตามได้เลยครับ
ที่เราคุยกันไม่รู้ว่าแฟนคลับเสียงถึงหรือเปล่า
<laughs> ครับ
ถ้าเสียงถึงนี่เรื่องใหญ่อยู่นะ เออ
แต่บอล
อ่ะเราก็เรียกว่าตอนนี้ช่วงนี้เราก็คืองานแบบทั้งในประเทศนอกประเทศก็คือยังแบบเยอะอยู่อีเวนต์เยอะอยู่เออมีอะไรต่อจากนี้บ้างนอกจากอีเวนต์อย่างเงี้ย
อะไรต่อก็นอกจากแฟนมีตก็
อืม
ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าก็
ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าพูดได้
ยังไม่แน่ใจว่า
ยังไม่แน่ใจว่าจะพูดได้หรือเปล่าแต่ว่ามีแบบโปรเจกต์ให้พี่ๆแบบติดตามแน่นอนอย่างเช่นแบบ
เออครับก็
เปียกเพิ่งประกาศไปเลยพี่ออฟปองศักดิ์เอ็ม
อ่า
วี ครับ
เออ
อืม
ยังไงสิเปิดมาคือฮาพร้อมดูแล้วยังยังเพิ่งปล่อยออกไปแบบ
ไม่คือจริงๆอ่ะมันเป็นเพลงรักนะ
เออ
แต่เขาอาจจะตัดมาแล้วแบบมันอาจจะดูเศร้าไปหน่อยแต่ว่าจริงๆแบบว่าถ้าดูเต็มอ่ะทุกคนยิ้มแน่นอน
หลอกใช่ไหมที่เห็นนั่นคือหลอก
เขาแค่ตัด ใช่คือเขาหลอกจริงๆทุกคน อ่ะรอให้ทุกคนรอดูแบบของจริงเลย
ครับเตรียมโอ่งมังกรไว้เลยนะครับผม
คุณครูโทมัสเป็นยังไงคะในใน เอ็ม วี นี้
คุณครูโทมัสเอ่อก็จะเจอคุณครูโทมัส
สอนวิชาอะไร
ที่ จริงๆเขาบอกเลยนะว่าผมสอนอะไรอะ
จริงเหรอ
เออ
ภาษาไทยปะ
ไม่ใช่เป็นสอนคณิตครับ
สอนคณิต
เอ้ย
อ๋อ
สอนสังคม
อ้าว
ไม่ผิดสังคมสังคม
คณิตกับสังคมมันแบบ
มันยาก
โทษครับ
นะ
ไม่แต่ผมอยากแบบถามพี่ๆว่าถ้าเกิดผมเป็นครูผมบอกน้องก้องเป็นครูอะจะสอนวิชาอะไร
อ่า
ของพี่โทก็ว่าน่าจะเป็นวิชานั่น
ลองถามน้องก้องดูก่อนนะลองถามน้องก้องดูก่อน
อ่าน้องก้อง
ของพี่โทน่าจะเป็นวิชา นี่ วิชาศาสนา
ทำไมอะครับ
ไม่รู้
ศาสนาอะไรศาสนาอะไร
ศาสนา
ก็จะสอนทุกศาสนาแบบ
ใช่แบบว่าสอนแบบว่าแบบวิชาสังคมแบบในหมวดศาสนาไง
เข้าใจ อาตกลงสังคมหรือศาสนาลูกอ่ะ
เป็นสังคมในหมวดศาสนาครับ
อ่าได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้
ได้ไหมไม่เข้าใจไหมก่อนเอาเข้าใจไหมก่อน
เข้าใจครับเข้าใจศาสนา
เข้าใจ
religion yes
อ่า
religion
สอนได้ไหม
ได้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 
ในสวดสวดมนต์หน่อย
ไม่ได้
อ้าว
อ่ะเราของ
เขาสอนธรรมะได้ไง
เราของน้องก้องล่ะครับ
อ้าวพี่โทอะต้อง
เอ้ยของพี่เนี่ยพี่ต้องคิดนี่ผมรู้สึกว่าน้องก้องน่าจะเป็นครูแนะแนว
อ่าทำไมอ่ะ
เพราะว่า น้องก้องดูแบบเข้าใจเด็กครับ
ไม่จริง
แล้วแบบตัวตัวแสบ
เข้าใจเด็ก อ่ะ
อ๋อเป็นเด็กคนนี้
มาก
เด็กคนนี้
เพราะ พี่โทแบบเป็นเด็กไง
ผมยี่สิบสี่ขวบแล้วนะ ไม่เด็กแล้ว
อาร์ เอ็ม วี เขาปล่อยวันไหนเต็มเต็ม
เอ็ม วี ปล่อยวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ครับ
สิบเจ็ดนี้ครับผม
เอ้ยก็แบบอีกสองวัน
อุ้ยอีกสองวันแล้วเหรอ
เอออีกสามวันอีกสองวันเอออีกสองวัน
เร็วมาก
เออเราแบบอยากเฉลยอะไรไหมว่าใน เอ็ม วี จริงๆแล้วมันเป็นยังไง
อยากเฉลยไหม
เอออยากจะแบบว่า
จ้า
spoil นิดนึงไหมถ้าถ้าเฉลยเยอะหรือ spoil เยอะเดี๋ยวพี่ปล่อยหลังสิบเจ็ดก็ได้นะ
อ๋อเอยอืม เอาเป็นว่าคือในเนื้อเรื่องอะครับ เป็น เป็นอะไรที่ อ่าส่วนตัวผมตอนที่ผมถ่าย เอ็ม วี อยู่ใช่ไหม คือ แบบมันดิ่งเลยอะ อืมมันดาวเลย
พี่โทเต้นเลยลุกขึ้นมา ดิ่งนะดิ่งนะ
ไม่เมื่อกี้บอกว่า happy ใช่ป่ะบอกว่าหล่อแต่ว่าเนี่ยคือดิ่งมีดิ่งด้วย
นี่ไง spoil อะไรเนี่ยมั่วไปหมดแล้วอันนึงบอก
มัน
happy อันนึงบอกเศร้า
ไปก็บรรบรรยากาศในกองแบบพี่นี่ไงพี่แบบพี่พี่ดิ่งไง
พี่โทหลอกวะเนี่ย ดิ่งดาวครับพี่โทแบบว่า
ดิ่งมีมีแบบว่าความดิ่งก็
โอ้
เปิดเพลง
เพื่อที่จะดึงดราม่า
ใช่ครับดึงดราม่า
อ่าแต่จริงๆละ
แล้วแบบมี ใช่มีซีนหนึ่งที่แบบผมภูมิใจมากแบบประทับใจมากๆเลยครับ
เออยังไงสิเล่า
อืม บอกได้แค่นี้ครับผมแต่ว่ามีซีนหนึ่งแบบผมคิดว่าเฮ้ยผมทำได้ไงแต่ว่าผมทำออกมาได้ดี
อ่า ต้องรอดู
ใช่ครับ
ก็คือมีความแบบท้าทายหนักกว่าอันนี้ไหมหนักกว่าถ่ายซีรีส์ไหม
หนักหวานว่าอะไรอะครับ
หนักกว่าถ่ายซีรีส์ไหม
หมายความว่าแบบว่า หมายความว่าเออมันยากกว่าไหมอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบว่ามันเป็นแบบสั้นๆเนาะ
อ๋อหนักกว่าเหรอ
เอ่อจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าก็มีความยากเท่าๆกันครับส่วน
อืม
เอ็ม วี จะเป็นแบบเรื่องเน้นเรื่องของจังหวะการ movement ให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็แบบทำทุกอย่างให้มันกระชับ ซีรีส์ก็เหมือนกันครับแต่ว่าแบบเพิ่มในเรื่องของบทมาด้วยก็เลยแบบมีหลายๆ cut อย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบ เอ็ม วี เขาอยากได้ช็อตไหนคือจะเอาช็อตนั้นเลยอืม
อ่ะแล้วอย่างน้องก้องล่ะเพลงของพี่ออฟนี่คือเป็นยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆโอ้โห
สำหรับเราแล้วจริงๆเขาก็ร้องเพลงรักแบบ
ก็คือ
ขาดใจอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ก็คือผมเนี่ยฟังมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเพราะว่าแม่ชอบแบบซื้อแผ่นมาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ อ่ะ ก็จะแบบได้ดูแบบพี่ออฟอะไรตลอดเลยตั้งแต่เด็กๆครับก็ชอบครับผม ก็พอได้ยินเพลงก็รู้สึกว่าโอ้ พี่ออฟกลับมาออกเพลงแล้วแล้วเราได้แบบเล่น เอ็ม วี ด้วยก็เลยดีใจเหมือนกัน
บอกแม่ยังบอกแม่ยังแม่ยังแม่ว่าไงบ้าง
บอกแล้วตั้งแต่วันแรกเลยถ่ายรูปไปให้แม่ดู แม่บอกอุ้ยพี่ออฟนี่ถ่ายรูปมาให้แม่ด้วยก็เลยนี่แน่
แล้วสำหรับเพลงนี้สำหรับเพลงนี้เราไม่ได้เป็นแบบ เล่นเองในนี้แล้วอะไรเงี้ยเออเมื่อกี้เขาบอกว่ามีแบบช่วงดิ่งด้วยแต่ว่าจบ happy ใช่ไหม
ใช่ไหม
รอดูดีกว่าครับไม่ spoil แล้วกันเพราะว่าตอนจบเป็นอะไรที่ นิดหนึ่ง
แต่ว่าเราก็คือได้คู่กันอยู่แล้ว
ก็นี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ต้องรอดูเหมือนกัน
เป็นคู่โทมัสก้องครับ
อ่า
มีชื่อตัวละครด้วย
อ่าว่ามา ดูต้องอยากบอก
ผม ผมผมมาเล่นชื่อเบสน้องก้องชื่ออะไร
เออก็ชื่ออะไรอะ
เอา
จำไม่ได้อ่ะ
โอเคไม่อะไร
ก็มีชื่อ
แต่ชื่อชื่อเบส
ก็มีชื่อด้วยเหรอ
มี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 
ไม่มีใครเคยเรียกอ่ะก็ไม่รู้อ่ะอืม
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันมีแบบซีนที่เขาปล่อยมาก็ มีซีนน่ารักน่ารักเยอะเนอะมีแบบว่าเป็นแบบรู้จักกั
เห็นไหมล่ะ
ใช
นม่า มีแบบ story อะไรประมาณนี้อะไรเงี้ย
บอกแล้ว
ใช่ครับ มีอีกซีนหนึ่งที่ผมประทับใจเหมือนกัน
อ่า
ท่านี้ครับ
ยังไงสิ spoil ท่าที่น้องที่พี่โตเอ้ยที่พี่โทบอกหน่อยสิ
คือพี่โอเบียวมากอะ <laughs> บอกได้แค่นี้
spoil spoil ท่านี้ไม่รู้เขาจะเอาลงหรือเปล่าแต่ว่าผมทำไปแล้ว
เราใช้เวลาถ่ายทำ เอ็ม วี นี้นานไหม
หนึ่งวันเต็มครับ
โอ้
ตั้งแต่เช้าจนถึงดึกเลยครับ
อ่าฮะก็คือได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนเด็กมีทั้ง story แต่เด็กจนโตเลยเหรอ
ใช
ใช่ครับใช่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 
่
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่แบบอยู่ในเด็กๆมากกว่า
อ่าเรียกว่าตอนแสดงว่าคือเป็น story ของเราตั้งแต่คือเรารู้จักกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยก่อนจนโตมาแล้วก็แยกย้ายอย่างเงี้ยเหรอมาประมาณนี้ปะ
เฮ้ยนี่เราถามมาเนี่ย
ไม่ได้หรอกแค่ถามดูถามดูรอติดตามไง
อ๋อ ก็คือเด็กเด็กเด็กอะเขาเคยเจอกันครับตอนโตขึ้นก็ยังเจอกันอยู่แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเท่าไหร่อะครับ
แล้วตอนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้เหรอครับ
แล้วตอนนั้นตอนที่เราถ่ายมีน้ำตาไหม
มีน้ำตาไหมคือตอนถ่ายคือวันนั้นอ่ะฝนมันตกแล้วกล้องอ่ะใส่คอนแทคเลนส์ด้วยแล้วลมมันแรงก็แบบคอนแทคเลนส์เคลื่อนครับก็แบบ มีน้ำตาไหลบ้าง
ก็เลยมีน้ำตามา
อ่าก็เลยมีน้ำตาแบบไม่ได้เกี่ยวกับเพลง
มันไม่ได้เกี่ยวกับเพลงครับคือเกี่ยวกับลมเฉยๆแบบลมมันพัดตากล้องแล้วแบบ
เกี่ยวกับลม แสดงว่าถ้าเกิดว่าในใน
น้ำตาไหล
เอ็ม วี ออกมามีน้ำตาก็คือเกี่ยวเพราะว่าโดนลม
ลม
ใช่ครับ
อ่าแล้วพี่โทร้องไห้ไหม
พี่โทเหรอลองไหมก็จำไม่ได้อะ
ร้องพี่ร้องจริงๆเอ้าก็คือจริงๆแล้วใน
อ้าวแล้วร้องทำไมอ่ะ
<laughs> สสสสส spoil ไหม
ก็พี่โทพูดแล้วอะพูดทำไม
โอเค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  ก็มีมีร้องครับแต่ว่าจริงๆแล้วซีนนั้นอ่ะแบบมัน แบบแบบไม่ต้องให้ร้องแต่ว่าผมแบบเผลอร้องออกมาเพราะว่าอินกับบทมาก
อินมาก
ใช่
แต่เราต้องทำความเข้าใจกับกับเนื้อเพลงอะไรพวกนี้ด้วยไหม
ก็ด้วยครับแล้วก็แบบคือจริงๆแล้วแบบเนื้อเพลงมีส่วนหนึ่งแล้วก็แบบอีกส่วนหนึ่งก็คือสภาพบรรยากาศแล้วก็แบบซีนที่เราจะทำแบบเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยครับที่ อยู่ในนั้น
แล้วแล้วแล้วเราต้องทำยังไงเราต้องดึงอะไรยังไงออกมาให้แบบว่าไปต่อได้อะไรเงี้ย
ไปต่อได้เหรอครับ
บางคนพออินแล้วก็คือแบบไป
อ๋อก็คือแบบถ้าเกิดว่าจะดึงจะดึงตัวเองกลับมาก็คือกลับห้องไปพักผ่อนครับไปนอน refresh ตัวเอง
เบปากเบปากถ้าใช่ถึงขั้นเบปาก
อืม
ครับผม
แต่แบบน้องๆแบบน้องๆที่แบบเล่นด้วยกันใน เอ็ม วี คือน่ารักมากๆเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
น้องๆแบบ
เราเด็กๆเนาะเด็กๆนะเขาเรียกอะไรเขาเรียกเขาเรียก
ยังเด็กๆอยู่เลยใช่
เขาเด็กเด็ก
ว่าอะไรครูเหรอเขาเรียก
เขาแบบเด็กแบบว่า
เขาเรียกพี่โทว่าอะไรอ่ะ
คือแบบมีตั้งแต่น้องแบบ
น้องแบบตัวเล็กๆใช่ครับ
ประถมจนถึงมัธยมเลย
ประถมอ๋อพี่นึกมีแบบอนุบาลจริงๆแล้วคือประถมใช่ป่ะ
แบบปหนึ่งครับ
อ๋อปหนึ่งก็คือเด็กเล็กๆเออแล้วเขาเรียกพี่โทว่าอะไร
หรือปสอง ใช่
ครับ
เขาเรียกพี่โทว่าอะไร
เรียกพี่โทเหรอ
กบน้อยครับเขาเรียกกบน้อยแต่พี่กบน้อยอย่างงี้
ไม่ ไม่ใช่ น้องก้องเป็น ผู้นำในการเอาเด็กมาแกล้งผม
ฮะ
แล้วก็ถามแล้วก็ถามน้องว่าเฮ้ยน้องรู้เปล่าว่าพี่คนเนี้ยเหมือนหน้าเหมือนอะไร อ่ะหน้าเหมือนกบใช่ไหมน้องอ่าใช่
เราไกลเขาเลยเหรอว่าเหมือนกบ
หน้าเหมือนกบ
ไม่ก็แค่ถามว่าเหมือนอะไรแล้วน้องบอกว่าแบบ
หน้าหน้าพี่คนนี้เหมือนกบนะอ่า
ไม่แล้วพี่โทอ่ะ จะมีน้องที่เป็นแก๊งพี่โทอยู่เหมือนกันพี่โททับ แบบพี่โทบอกว่าน้องพี่คนนั้นอะแอคมากเลยแล้วน้องเขาก็มาบอกกองว่าพี่ครับพี่คนนั้นอะบอกว่าพี่แอคมากเลย
ก็
ก็คือแปลว่าคือเด็กๆก็คือแบ่งเป็นสองฝั่งแล้ว
ใช่ครับสงครามเด็กครับ
ทีมกล้องมีหนึ่งคน
ทีมผมมีสามคนนี่
ยอมได้ไงอ่ะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะเดี๋ยวเราได้ดู เอ็ม วี นี้แล้วเนาะมีอะไรอีกบ้าง
ครับเอ่อ เอ็ม วี นี้จบแล้วก็จะมี
บีที่เราไปถ่ายรายการรับมาเหมือนกันครับก็ฝากเราติดตามนะครับวันสามเดือนได้นะครับ
ใช่ครับ
อีกสามเดือน
ประมาณครับ
ก็คือยังไม่มีอะไรพูดได้
ใช
ใช่ค่รับ
หลังจากนี้ก็คือเราก็ไปเตรียมแบบเข้าฟิตเนสเตรียมที่จะไปแข่งกีฬาสี
ใช่ครับเข้าฟิตเนสเตรียมแข่งกีฬาสีก็รอติดตามเลยครับว่ากีฬาจะมีอะไรบ้าง
พี่อ๊อฟบอกว่ามียิมนาสติกด้วยนะ
ยิมนาสติก
ใช่เตรียมเลย
ใคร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 ลงอะครับ
พี่อ๊อฟบอก
พี่ออฟแข่ง
หรือพี่ออฟลงแข่งเอง
พี่ออฟแข่ง
อืม
มีเป่ากบด้วย
ที่บอกไปแล้วว่าน้องๆอยากว่ายน้ำที่บอกไปแล้วพี่อ๊อฟบอกไปแล้ว
อืมใช่ครับ
เออน้องก้องเคยบอกว่าอยากว่ายน้ำนี่
ใช่ใช่ใช่
แบบสระว่ายน้ำนี้
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารอติดตามอ่ะฝากโทมัสก้องหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็ขอฝากโทมัสก้องด้วยนะครับ ตอนนี้ผลงานพวกเราก็มีเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับ เป็นซีรีส์ชิ้นแรกของพวกเราเลยครับผมก็ตอนนี้แบบแอร์จบไปแล้วนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับ เป็น Uncut Version แล้วก็ช่อง YouTube Mandee Channel ด้วยนะครับ เป็น version Original ครับ
ครับผมก็ฝาก Magic Lover ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็มี Pilot อยู่แล้วใน YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับแล้วก็
ขอฝาก Unknown Lover ด้วยนะครับ หรือเขาชื่ออันวานั่นเอง เป็นโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเราเลยครับ คือพวกเราแบบตั้งใจทำมากๆ ครับ อยากให้พี่ๆแบบรอดูเลยนะครับ แล้วก็ขอฝาก เอ็ม วี ด้วยนะครับ ที่กำลังจะมาถึงนี้ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากผลงานต่างๆของโทมัสก้องด้วยนะครับ
ฝากทุกโซเชียลมีเดียด้วยนะครับสำหรับสุดหล่อคนนี้
แล้วก็ กบน้อย
กบน้อยเหรอโอเคได้ตั้งชื่อถูกเลย